ฉันฝันมาตลอดว่าได้ยืนอยู่บนเวทีที่เจิดจ้าตามล่าความฝันท่ามกลางแสงสว่าง และฉันก็ทำมันสำเร็จ ว้ายเซียวอี้ ขอบคุณที่คุณรักผมนะครับเซียวอี้สามีเราจะ support คุณตลอดไป แต่เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ฉันไม่คาดคิด ถูกแบนมาสามปี นายยังคิดไม่ได้อีกเหรออย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่านะ ก็แค่เป็นคู่นอนที่เขาเลือกนายก็เพราะชอบ เซียวอี้อย่าดื้อนะ เพราะฉันไม่ยอมทำตามข้อตกลงลับๆพวกนั้น หน้าที่การงานของฉันจึงตกต่ำลงในพริบตา สามปีมานี้ผู้บริหารของบริษัททั้งกดดันและข่มขู่ฉันตลอดเวลา เสียงเหล่านี้ดึงความทรงจำเลวร้ายของฉันกลับมา ฉันกลัวความมืดมากขึ้นทุกวัน ตอนนั้นเองที่เธอเข้ามา ถ้ากลัวก็จับมือฉันไว้นะ ได้ ฉันไม่ชอบใกล้ชิดกับคนอื่นยกเว้นเขา แต่สิ่งที่เธอปฏิบัติต่อฉันไม่ต่างอะไรกับคนอื่น ฉันเคยคิดว่าเขาก็เหมือนคนพวกนั้นที่ชอบหน้าตาและร่างกายของฉัน ต่อมาฉันจึงได้รู้ว่าเขาพอใจในความสามารถของฉันเท่านั้น เวลาอยู่กับฉัน นายไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเรื่องเหมือนเมื่อก่อน ฉันไม่ได้คิดอะไรกับนาย ตั้งใจทำงาน ฉันจะรอวันที่นายกลับมา และยิ่งเป็นแบบนี้ฉันก็ยิ่งหลงรักเขา บทพระรองในเรื่องนี้เหมาะกับนายมาก ฉันจะให้ผู้จัดการไปคุยให้ เพื่อให้ได้อยู่กับเขาอย่างเปิดเผย ฉันกำจัดอุปสรรคทั้งหมดล่วงหน้า ลูก พ่อผิดเอง พ่อมีแกเป็นทายาทเพียงคนเดียว แก จนถึงป่านนี้แกยังไม่ยอมรับตระกูลเซียวอีกเหรอ เมื่อก่อนฉันไม่เคยสนใจที่จะสืบทอดกิจการของตระกูล แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป ฉันจะใช้ประโยชน์จากกิจการทั้งหมดของตระกูลเซียว ฉันจะยืนอยู่ข้างกายเขาอย่างเปิดเผย ที่รักเพราะคุณผมจึงไม่กลัวความมืดอีก ชีวิตนี้ผมจะอยู่กับคุณตลอดไป ขอบคุณที่คุณเดินเข้ามาในชีวิตผม เราต้องเดินเคียงข้างกันไปจนแก่และตลอดชีวิต หนึ่งภพหนึ่งชาติหนึ่งคู่รัก คุณชายงดงามยิ่งนักสมกับเป็นบุรุษงามอันดับหนึ่งในแผ่นดินจริงๆตระกูลหลี่ของข้ามีสมบัติมหาศาล หากเจ้ายอมแต่งงานกับฉันข้ายินดีจะมีเพียงเจ้าคนเดียวทั้งชีวิต เฮ้อ คำสัญญาเช่นนี้ข้ามิกล้ารับไว้ หนึ่งภพหนึ่งชาติหนึ่งคู่รัก เฮ้อ น่าขำจริงๆ คำพูดที่ไร้เดียงสาแบบนั้นก็แค่คำพูดที่พวกผู้หญิงแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกผู้ชายหน้าโง่เท่านั้นแหละ ข้าชื่อเจียงหลี ตั้งแต่จำความได้ ข้าก็เกลียดชื่อนี้มาก เพราะเจียงหลีเป็นคำพ้องเสียงของคำว่าเจียงหลี ที่แปลว่ากำลังจะพลัดพราก คนภายนอกลือกันว่าข้าคือคุณชายเล็ก คนโปรดของตระกูลคหบดีที่ร่ำรวยเป็นอันดับหนึ่ง จริงๆข้าก็คือลูกนอกสมรสของผู้นำตระกูลเจียง ท่านแม่เห็นข้าเป็นเสมือนรองเท้าเก่าๆที่ขาดวิ่น เก็บข้าไว้เพียงเพราะต้องการใช้ความงามของข้าสร้างชื่อเสียงให้ตระกูลเจียง ผู้หญิงในโลกนี้มักได้ใหม่แล้วก็ลืมเก่า เจ้าชู้ประตูดิน หากข้าอยากกำหนดโชคชะตาของตัวเองก็ต้องทำให้ตัวเองแกร่งขึ้น เหตุนี้ข้าจึงแอบฝึกวรยุทธ์โดยไม่ให้ใครรู้ จนกลายเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งแห่งยุทธภพ ข้าตอบแทนพระคุณที่จักรพรรดินีเคยช่วยชีวิต ด้วยการยอมเป็นสนมของอองหลิง เพื่อหาโอกาสลอบฆ่าเขา แต่ข้าไม่คาดคิดว่านางจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของข้าเปลี่ยนไป จากนั้นลองใจครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่รู้ว่าสายตาและหัวใจของข้าเริ่มมีเพียงนางตั้งแต่เมื่อไหร่ และความรู้สึกที่นางมีต่อข้าก็เหมือนจะต่างจากคนอื่น อย่าเสียงดังสิ ความสัมพันธ์ของเราใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่พอข้ารู้อีกที ข้ารู้ตัวอีกทีก็ตกหลุมรักนางไปแล้ว ข้าไม่อยากเป็นเครื่องประดับของผู้หญิง มีเพียงครั้งนี้ที่หัวใจของข้าหวั่นไหว นายหญิง นายหญิงของข้า เจียงหลีขอสาบานชีวิตนี้จะไม่ทรยศท่านเด็ดขาด แต่สุดท้ายนางก็ต้องตายเพราะข้า นางใช้เลือดที่หัวใจของตัวเองแลกให้ข้าได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไป แต่เจ้ารู้หรือไม่สิ่งเดียวบนโลกนี้ที่ทำให้ข้าอยากมีชีวิตอยู่ก็คือเจ้า ในเมื่อให้สัญญากันไว้ว่าต้องครองรักกันตลอดชีวิตก็ต้องรักกันตลอดชีวิต ต่อให้ต้องลงนรกข้าก็จะจับมือเจ้าไว้ไม่มีวันปล่อย อืม เหม็นกลิ่นเลือดมาก เลือดศพคดีฆาตกรรม นาย นายท่าน โลกใบนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ เจ้าหมูรีบบอกเข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้น นายท่าน โลกที่ท่านยืนอยู่ตอนนี้เป็นมิติพลังจิตยุคปัจจุบัน ในโลกนี้นอกจากจะมีคนธรรมดาแล้วก็ยังมีปรมาจารย์สามารถดูดซับพลังจิตเพื่อพัฒนาระดับของตนเอง และร่างทิพย์ที่สามารถออกจากกายหยาบได้ เหล่าปรมาจารย์สามารถใช้พลังควบคุมร่างทิพย์ต่อสู้กับร่างทิพย์ที่มีพลังอาฆาตลายล้อม นางเอกของมิตินี้ชื่อหลวนโม่เป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักภูเขาวิเศษสำนักดังของปรมาจารย์ ในมือถือสองของขลังใหญ่ก็คือธงวิญญาณมืดและค่ายอสูร เจอวิญญาณฆ่าวิญญาณเป็นยอดฝีมือในยุคหนุ่มสาว พระเอกชื่อเหลียงสีถึงแม้ว่าจะเป็นคนไร้ค่าที่ไม่มีพรสวรรค์แต่ว่าโชคชะตาทำให้บังคับเจอคัมภีร์ปรมาจารย์และก็ยาวิเศษในบ้านร้างแห่งหนึ่ง ทำให้สมรรถภาพทางกายของตนดีขึ้นและพัฒนาฝึกฝนได้เร็วราวกับก้าวกระโดด คนหนึ่งคือยอดหญิงที่โด่งดังอีกคนคือม้ามืดที่ฉลาดหลักแหลม ทั้งสองฝ่ายต่างดึงดูดกันและกัน คนแกร่งร่วมมือกับคนแกร่ง สุดท้ายได้กลายเป็นคู่รักต้นแบบในโลกปรมาจารย์ เมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วเจ้าของร่างเดิมช่างน่าสงสารเหลือเกิน เจ้าของร่างเดิมชื่อหลิงเอ๋อ เป็นแค่นักศึกษาหญิงธรรมดาธรรมดา แต่เพราะร่างกายทิพย์มีความเย็นอย่างสุดขีดโดยกำเนิด จึงกลายเป็นที่สนใจของหลวนโม่ ตามโครงสร้างของโลกใบนี้มีเพียงคนที่ถูกผีร้ายเข้าสิง จึงจะมีโอกาสสูงมากที่จะมีร่างกายเช่นนี้ หลวนโม่เป็นคนที่ได้ฉายาว่ายอมฆ่าผิดพันคน แต่จะไม่ปล่อยให้รอดแม้แต่คนเดียว จึงปล่อยวิญญาณร้ายในธงวิญญาณมืด ออกมาสังหารเจ้าของร่างเดิม ส่วนพ่อแม่ของเจ้าของร่างเดิม ต้องถูกฆ่าตายเพราะช่วยลูกสาว ร่างทิพย์ที่เย็นวาบในกายของเจ้าของร่างเดิมไม่ดับสูญ จึงต้องทรมานอย่างถึงเพราะการกลืนกินของวิญญาณร้ายในธงวิญญาณมืด จนกระทั่งวายร้ายมาตามล้างแค้นถึงบ้าน ระหว่างต่อสู้จึงทำธงวิญญาณมืดของหลวนโม่พัง แต่เสียดายเจ้าของร่างเดิมอ่อนแอเกินไป เป็นอิสระได้เพียงครู่เดียวก็ต้องสูญสลายไปในแสงแดด นาย นาย นายท่านใจเย็นก่อน พลังจิตในร่างท่านคุ้มข้างแล้ว คนแบบนี้กลายเป็นนางเอกของมิติได้ไง ไร้คุณธรรมสิ้นดี วันนี้ข้าจะฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้เจ้าของร่างเดิม เกิดอะไรขึ้น นายท่าน ตอนนี้ท่านคือร่างทิพย์ ไม่สามารถสัมผัสสิ่งของได้นะ ถ้าข้าสัมผัสไม่ได้แล้วจะเอาอะไรไปฆ่าหยวนโมก เจ้าหมูมิตินี้หมดสนุกแล้วสิ เออ ในท่านครั้งนี้มีภารกิจหลักสองอย่าง คือล้างแค้นแทนตระกูลเจ้าของร่างเดิม กำจัดวิญญาณร้ายแล้วก็ลงโทษหยวนโม่ สองคือออกจากร่างทิพย์ คืนชีพกลับมาเป็นคนอีกครั้ง ข้าตรวจจับได้ว่าตอนนี้ร่างกายของเจ้าของร่างเดิมอยู่ในสถานะ คนที่นอนเป็นผัก ข้าตัดสินใจช่วยนายท่านดูแลร่างไว้หนึ่งชั่วโมงนะ เช่นนี้ความยากของภารกิจจะลดลง นายท่านประทับใจหรือไม่ ประทับใจเจ้าหมู เจ้าคงไม่มีแผนอะไรใช่ไหม เช่นเจียงหลีพระเอกของมิติก่อนปรากฏตัวอีกครั้ง ข้าคงไม่ต้องเจอกับคนที่เคยเจอแล้วหรอกนะ นายท่านจินตนาการล้ำเลิศจริงๆอ่ะ ข้าว่างที่ไหนกันเล่า แม้จะเจอคนที่คล้ายกันก็แค่ หน้าตาคล้ายกันเท่านั้นแหละ พอได้แล้วนายท่าน เรารีบออกไปเสี่ยงโชคกันเถอะ ไม่แน่อาจเจอคนที่ท่านสัมผัสตัวได้ก็ได้นะ เจ้าหมู ดูลนลานแบบนี้แสดงว่าข้าเดาถูกแน่ๆ ดูเหมือนภารกิจปริศนาต้องเจอหนุ่มหล่อสักคนแน่ๆ เพียงแต่ครั้งนี้ข้าเป็นร่างทิพย์ ถ้าเจ้าหนุ่มเป็นคนจะมองเห็นข้าไหมนะ เออ รีบจับตัวมันหมอนี่กล้าทำแผนของข้าพัง แล้วอย่าให้มันหนีไปได้ ระบบแจ้งเตือนภารกิจปริศนาเปิดแล้วนายท่านโปรดรับค่ามิตรภาพจากไวร้ายเชี่ยเกอ คุณคุณไม่เป็นไรใช่ไหม เชี่ยเกอชื่อของเขาเหรอ น่ารักดีแฮะ น่ารักจัง ทำไมเขาต้องจับแก้มฉันด้วย ลูกพี่มันอยู่นั่นน่ะไอเด็กเวรอย่าหนีนะ สวยแล้วต้องรีบซ่อนตัว ส่วนเธอไม่มีเวลาแล้ว รีบซ่อนเร็ว นายหมอนี่ทำอะไร เงียบ ไอ้หนุ่มทำไมไม่หนี ตามมาเร็วดีนี่ ข้ากำลังสนุกอยู่กับสาวแต่กลับทำตัวเป็นฮีโร่ลอบทำร้ายฉัน แกนะคงอยากตายมากสินะ ก็แค่ช่วยผู้หญิงคนหนึ่งไม่คิดว่าเขาจะไปตามพวกมาแก้แค้น จัดการ เออ ถ้าผู้หญิงคนเมื่อกี้ถูกพวกมันเห็นเข้า ต้องถูกพวกมันรังแกแน่ๆ โชคดีที่ตรงนั้นลับตาคน ถ้าเขาซ่อนดีๆก็จะไม่ถูกจับ อย่าออกมาหนีไป ไม่เห็นมีอะไร แกกล้าหลอกพวกเราเหรอ อยากโดนนักใช่ไหม คนพวกนี้ไม่เห็นเขา เป็นไปได้ไง หรือว่า เขาเป็นร่างทิพย์ นายท่านไม่ได้นะ ไวร้ายมีสายเลือดปรมาจารย์จึงทำให้มองเห็น และสัมผัสตัวท่านได้ แต่อันธพาลพวกนี้เป็นคนธรรมดา พวกเขาสัมผัสท่านไม่ได้ ในทางกลับกันคุณก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เช่นกันนะ เจ้าหมูจะบอกว่าไวร้ายสัมผัสตัวข้าได้งั้นหรือ ถ้างั้นข้าจะใช้ไวร้ายเป็นสื่อกลาง แค่นี้ก็สัมผัสตัวคนอื่นได้แล้วใช่ไหม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น หน้าเหมือนมีอะไรบางอย่าง อ้อ อ้า เขาเก่งมาก แย่แล้ว ถูกร่างทิพย์เล็งเข้าแล้ว เขาเก่งขนาดนี้แสดงว่าต้องมีความปรารถนารุนแรงมาก ร่างทิพย์ประเภทนี้เคยชินกับการเข่นฆ่า ไม่ว่าใครก็ไม่เว้น ฉันจะตายไหม ฉันกลับบ้านกับนายได้ไหม เอ๊ะ นี่เป็นวิธีที่ผีร้ายทำให้คนลุ่มหลง แปลกจังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน แต่ฉันไม่รู้จักเธอ เธอเป็นผู้หญิงจะไปขออยู่กับคนแปลกหน้าไม่ได้นะ นายไม่ใช่คนแปลกหน้า นายคือหมอนั่น